เรามันสบายดมเหมือนกันหากว่าเรารักอยู่สูงกับคนลงสูงให้ได้อยู่สิ่งกับพวกเราวิ่งอะไรกันเล่าตกเหมือนกันละพองแพ้คนโสดคนโสดส่งเสียง เป็นไงพี่
สุดยอด
โรงเรียนนี้มีแต่คนโสด
ครับผม
เขาบอกว่าการจะโสดเนี่ยโสดได้สองกรณี
อ่ะ
กรณีแรกครับดีเกินไป
ฮ่า
กรณีที่สอง
อะไร
ไม่มีใครเอา ไม่เป็นไรครับ
ทำไมฮะ
อยู่เป็นโสดดีจะตาย
ยังไง
เขาบอกว่าหัวใจไม่ใช่หัวหิน
เออ
อย่ามาเที่ยวมาฟินแล้วก็จากไป
เอา
เอาอีกเอาอีก
เขาบอกว่าใส่น้ำปลาเยอะเกินไปจะเป็นโรคไตใส่ใจมากเกินไปเป็นได้แค่เพื่อนเว้ย
เอาอีกเอาอีก
ไม่ไม่ของเราสองคนอะเมื่อไอ้หวานเอาไอ้
เอาแล้วไปแล้ว
สองคน หวานพี่ไหมเนี่ย
ผมมา
เออ
ฮ่า
เออ
ไม่มี
อ้าว จัดไปพี่พี่จัดไป
อยากเอาก้อนหินมาเขียนคำว่ารัก
ยังไง
แล้วปาใส่หัวเธอหนักๆจะได้รู้ว่าการแอบรักมันเจ็บยังไง
เขาบอกว่าความรักก็เหมือนน้ำเปล่า ถึงจะไม่มีรสชาติแต่มันก็ขาดไม่ได้โว้ย
ปลั๊กไฟยังมีหลายตา
อ่ะฮะ
รักนะฉันจะไม่หลายใจ
รถไฟไม่ใช่รถเจ๊ก มันทำด้วยเหล็กจึกจักจึกจักอันนี้ร้องเพลงเฉยไม่มีอะไร
เดี๋ยวนะ และแล้วมันก็งอน
งอนอะไรน้องหวาน
กูไม่มีอะไรเล่นกับเขาอ่ะ